คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้เรากลับมาคุยเรื่องผีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเราได้ขออนุญาตทาง The Ghost Radio นำเอาเรื่องเล่าจากทางบ้านนี่แหละที่เขาเล่ามาแล้วแบบเฮ้ยมันน่าสนใจ
ครับ อืม
ถ้าประเด็นนี้นำมาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU เนี่ยเจอผีแบบนี้จะทำยังไง หรือว่าผีมาเข้ามาแบบนี้ปรากฏตัวแบบนี้เขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
หรือว่าเราทำอะไรให้ผีบ้างได้บ้าง จะได้รู้ว่าถ้ารู้เรื่องผีมากขึ้น รู้เรื่องผีมากขึ้น
อืม
เราจะได้ไม่กลัวผี
ครับ
นะฮะเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกองถ่ายชื่อเรื่องชื่อตอนก็คือกองถ่ายผีดุ
อืม
จากคุณเนนะครับ ขึ้นชื่อว่ากองถ่ายเนี่ยฮะก็สำหรับคนที่อยู่ในวงแวดวงของบันเทิงนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายมิวสิกวิดีโอกองถ่ายภาพยนตร์กองถ่ายละครละครซีรีส์อะไรพวกนี้ก็จะมีการเล่าถึงการเจอสถานการณ์ต่างๆ มากมายอาถรรพ์โน่นนี่นั่นบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้มาดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากจะฟังแบบน่ากลัวนี่แนะนำให้ไปฟังที่ The Ghost Radio แต่เราจะนำมาเล่าแบบสรุปให้ฟัง สถานการณ์ของเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นที่กองถ่ายละครเรื่องหนึ่งที่เพิ่งถ่ายไปเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยในตอนแรกเนี่ยกองถ่ายเนี่ยไปถ่ายกันที่สนามกีฬาร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นฉากกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่กลางวันไปจนถึงกลางคืน แต่ในขณะที่มีสามคนที่เป็นตัวละครหลักของของตอนนี้นะครับก็คือมีน้องผู้หญิงชื่อว่าสาว
ครับ อืม
เรียกว่าน้องสาวแล้วกันนะครับ
ครับ
ส่วนตัวละครอีกสองคนที่เป็นเพื่อนของสาวก็จะชื่อป๊อปนะครับ กับชื่อบิว
อืม
อ่าก็เป็นเพื่อนกันสามคนมีผู้หญิงหนึ่งคนชื่อสาว
ครับ
แล้วก็บิวกับป๊อปเนี่ยเป็นผู้ชาย
ครับ
ซึ่งสามคนนี้จะสนิทกันเข้าฉากด้วยกันตลอดเลยนะครับ ผมจะข้ามบางสถานการณ์ไป
อืม
สถานการณ์ที่เป็นต้นเรื่องของของเรื่องนี้ก็คือตอนนี้เขากำลังเลิกกองประมาณ สามสี่ ทุ่มจะกลับบ้านกันนะครับ ซึ่งไอกองถ่ายเนี่ยมันก็อยู่ลึกไปหน่อยในสนามกีฬาเนี่ยมันก็ต้องขับรถไปจอด ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะจอดตามจุดไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างในเรื่องนี้ก็คือบิวก็แยกตัวไปจอดเอ่อไปเอารถอีกที่หนึ่งส่วนป๊อปกับน้องสาวเนี่ยก็ขับรถออกไปอีกที่หนึ่งนะครับ โดยที่น้องสาวติดรถออกไปเพื่อจะไปเอารถตัวเอง
ครับ
ที่ปากซอย ในขณะที่ขับรถไปด้วยกันป๊อปขับ ส่วนสาวเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ อ่าโทษทีผมเล่าเล่าข้ามไปนิดนึง
อืม อืม
ก็คือตอนที่สามคนนี้เขาเดินไปที่ไปไปที่รถเนี่ย จู่ๆน้องสาวเนี่ยเขาก็ผิวปาก
อืม
เนื่องจากว่าเขาเห็นได้ยินเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้ที่อยู่ใน
ครับ
location เขาก็ผิวปากเสร็จแล้วเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยโบราณทักว่าผิวปากกลางคืนนี่ไม่ดีนะ
อืม
เหมือนเหมือนเป็นการ สื่อสารกับผีเขาก็เลยบอกเขาก็เลยพูดมาลอยๆว่าเออหนูมาถ่ายละครนะครับหนูมา
ครับ
แค่คนเดียวเดี๋ยวหนูจะกลับคนเดียวอย่างปลอดภัยอะไรประมาณเหมือนเราทักกันไป เวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับซึ่งพอขึ้นรถทีนี้ขึ้นรถไปกับป๊อปเนี่ย ขณะที่ขับรถไปด้วยกันแค่ออกรถไปปากซอยนิดเดียวก็ปรากฏว่า คุณป๊อปเนี่ย เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง อยู่บนถนน ก็ชะโงกดูเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะนึกในใจนะครับ จนขับไปสักพักก็ยังเจอสถานการณ์เดิมก็คือคุณป๊อปก็ยังยังเห็นอยู่ก็เลยมีการคุยกัน ป๊อปเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนเป็นเหมือนคนเร่ร่อนนะครับ
ครับ
อยู่ๆก็อยู่บนถนนเล่าให้ไอ้น้องน้องสาวเนี่ยฟัง แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็เดินหายไปในข้างทางเลยฮะในพงหญ้าเลย ปกติคนเราเวลาเดินลงพงหญ้าต้องแหวกใช่ป่ะอันนี้หายเข้าไปเลย
อืม
เขาเขาก็เลยเชื่อว่าแน่นอนว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแล้วล่ะน่าจะเป็นผีในขณะเดียวกันไอ้น้องสาวเนี่ยครับขณะนั่งรถไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงผิวปาก ข้างๆหูเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็ก็เกิดอาการหลอนนะเฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วเหมือนกันว่ะอารมณ์ประมาณนี้ จนสองคนนี้ขับรถไปเจอกับคุณ บิว
ครับ
ซึ่งคุณบิวนี่ขับรถมาคนเดียวละทีนี้แต่สิ่งที่น้องน้องสาวเห็นก็คือ กลับมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผิวขาวใส่ชุดขาวผมบ๊อบปากแดง กำลังนั่งซบไหล่ของคุณบิวอยู่
อืม
ซึ่งณช่วงแรกเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจเฮ้ยใครแต่เขาลองสังเกตดูดีๆปรากฏว่าใบหน้าเนี่ยมันไม่ชัดครับดูยังไงก็แบบใบหน้าเลือนไปหมดเขาเลยมั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่นอนเขาก็เลยกรี๊ดครับ
อืม ครับ
พอกรี๊ดเสร็จไอ้สองคนเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกแต่เขาไม่อยากเล่าไงกลัวสองคนนี้คิดมากก็เลยบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่ล้อเล่น อันนี้คือสถานการณ์วันแรกที่เกิดขึ้นในกองถ่ายนี้นะครับ
ครับ
วันต่อมาครับวันต่อมาที่มีการถ่ายทำกันต่อนะครับซึ่งก็เรื่องราวที่สามคนนี้ไปเจอมาก็เป็น Talk of the Town ในกองถ่ายเลย ก็มีคนโน้นได้ฟังคนนี้ได้ฟังก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานาบางคนบอกได้ยินเสียง แปลกๆจนวันนี้วันถ่ายวันที่สองเนี่ยครับ ไอ้น้องช่างแต่งหน้าเนี่ยก็มาเล่าให้บิวฟังบอก เฮ้ยเมื่อตอนบ่ายเนี่ย ตอนเที่ยงเที่ยงตอนเที่ยงเที่ยงเขาไป เอาของที่รถแล้วปรากฏว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ในรถของบิวนี่แหละ เป็นผู้หญิงอย่างนี้เลยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือผม ผมบ๊อบเสื้อขาวผิวขาวซึ่งเขาแน่นอนไม่ไม่ใช่คนแน่นอนเป็นไปนั่งอยู่ในรถที่แบบร้อนๆอยู่ขนาดนั้นนะฮะ ในขณะที่เขากำลังเล่าให้น้องสาวฟังเนี่ยทางโทรศัพท์นะครับเพราะว่าอยู่คนละโลกันอยู่ตอนนั้น ปรากฏว่า ไอ้น้องบิวที่ขับรถมาเนี่ย
ครับ
ขับผ่านพอดีเลยครับขณะที่กำลังโทรอยู่เนี่ย
อืม ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ในรถเหมือนเดิม
อืม
เออ ก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องปกติแล้วนะครับเขาก็เลยโทรไปหา
ครับ
อาจารย์คนหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับซึ่งที่เขารู้จัก ว่าเนี่ยเฮ้ยเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยมันคืออะไร ผีตัวนี้ มายังไงมาตอนไหน อาจารย์บอกว่า เขาน่าจะมาดีนะเพราะไม่เห็นเขาเขาทำอันตรายอะไรแล้วก็อย่างน่าจะมีอิทธิฤทธิ์พอสมควรน่าจะมีแรงพอสมควรที่จะปรากฏกายให้เห็นอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องบิวซึ่งในวันนั้นก็สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากอันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของ ผู้กำกับตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่แล้วอยู่ๆก็สั่งคัดและบอกว่าเห็นไหล่ผู้หญิงอยู่ในเฟรมด้วยตอนที่บิวกำลังแสดงอยู่
อืม ครับ
ซึ่งทั้งกองก็บอกว่าไม่มีไม่มีผู้หญิงคนนี้รวมทั้งน้องบิวนั้นก็อาการผิดปกติฮะ
ครับ
บอกว่าอยู่ๆไม่เมื่อยไม่สบายตัว ทั้งๆที่ตัวเองนี่เป็นคนแข็งแรง
ครับ
เหมือนมีอาการผิดปกติ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น วันนั้นทั้ง มีน้องอีกคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นน้องทีมงานในกองถ่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอสตูม
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยขณะกำลังเดินข้ามถนนเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เห็น ผู้หญิงคนนี้ เหมือนใบหน้าเนี่ยซ้อนอยู่กับคุณบิว
อืม
คือตอนแรกเขาเขาก็จะโบกไม้โบกมือให้คุณบิวอย่างเดียวนะฮะแต่อยู่ๆก็เห็นหน้าผู้หญิงเนี่ยซ้อนแบบลอยๆแบบ
ครับ
หนึ่งวิก็เป็นผู้หญิงหนึ่งวิก็เป็นคุณบิวแบบหลอนๆนะนะฮะอารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
สรุปวันนั้นทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็เล่าให้บิวฟังว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็ คุณสาวเนี่ยน้องสาวเนี่ยก็เลยเอาพระที่ตัวเองติดมาเนี่ยให้คุณบิว เพื่อที่จะเอาไปบูชาไว้ในรถนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็หลังจากที่มีการเอาพระขึ้นไปบนรถหลังจากนั้น ก็ไม่มีการไม่มีใครเห็นผู้หญิงคนนี้อีกเลย
ครับ
รวมทั้งพอมาคุยกับทางทีม location ซึ่งเขาจะต้องไปตั้งแต่เช้าเนี่ย บางทีไปเช้าตรู่เลยนะตีสามตีสี่ไปถึงกองก่อนเนี่ยเขาบอกว่าแถวเนี้ยเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่ามันเป็นสถานที่ร้างบางทีก็อาจจะมีคนเร่ร่อนมา
ครับ
เสียชีวิตแถวนี้มาไหลตายอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ หญิงสาวคนนี้แหละมายังไง
อืม
อืม
แม้แต่ทางในรายการก็ก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าเฮ้ย มาพร้อมกับ ตอนที่พวกนี้ไปทักเรื่องผิวปากหรือเปล่าหรือว่า จะมากับ คุณบิวอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นกันเอง
ครับ
แล้วอยู่ๆก็หายไปได้ยังไง
อืม
อันเนี้ยเราจะมาวิเคราะห์กันในมุมมองของ GHOST GURU ว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้เราจะสรุปเรื่องราวอย่างนี้ว่ายังไงบ้างครับขอข้อมูลจากอาจารย์รอบทิศครับผม
ครับก็เรื่องนี้ก็ถือเป็นผีคลาสสิกเนาะผีกองถ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเล่ากันรุ่นสู่รุ่น
อืม ครับ
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะมีผีน่าจะมีอยู่สองตนหลักๆคือผีที่เป็นชายเร่ร่อน
อ่า
แล้วก็ผีที่ตามน้องบิวที่เป็นผู้หญิง
ครับ
อย่างผีชายเร่ร่อนเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเคสคล้ายกับที่ผมเคยเจอเหมือนกัน ตอนนั้นผมเคยขับรถกลับจากต่างจังหวัดตอนกลางคืนขับมาเส้นเอเชียเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็รถมันติดหน่อยเพราะเป็นช่วงเทศกาล ผมก็นั่งก็รถก็ติดพอสมควรก็ค่อยๆขยับไปสักพักก็เห็นมีคนเดินข้ามถนนตอนกลางคืน ผมก็ยังนึกในใจ เฮ้ยเดินข้ามถนนสายเอเชียตอนกลางคืนโคตรอันตรายเลยทำไมกล้าเดิน
อืม
เขาก็เดินเดินไปถึงเกาะกลางตรงที่มันมีเสาไฟ พอเดินไปถึงเสาไฟเสร็จแล้วเขาก็หายไปเลย
อืม
ผมก็เอ๊ะมันไปอยู่ตรงหลังเสาไฟรอรอข้ามหรือเปล่า
อืม
พอรถผมวิ่งไปถึงเสาไฟมองก็ไม่มีคนแล้ว
ครับ
ก็คล้ายๆกับไอ้กรณีชายเร่ร่อนแบบเนี้ย ก็คือ
สถานการณ์เดียวเลยครับกับคนที่บ้านเจอฮะ
ครับ
ขับรถอยู่บนทางยกระดับ แล้วมีอยู่ๆก็มีคนเดินข้ามถนน
อืม
เดินข้ามไปถึงเกาะกลางเสร็จเราก็ขับผ่านไปใช่ป่ะพอดูกระจกหลังไม่เห็นมีใคร
ครับ เออมันจะหายไปได้ยังไงมันไม่มีที่หลบนะฮะ
เออ และบนทางด่วนแบบนั้นด้วย
ทางด่วนที่แบบสูงกว่าธรรมดา
ใช่ใช่ครับจากชลบุรีกลับมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นอย่างพวกนี้คือแน่นอนน่าจะเป็นสัมภเวสีซึ่งอาจจะแบบรถชนตายแถวนั้นข้ามถนนแถวนั้น
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือสัมภเวสีพวกนี้ถ้าไม่ค่อยได้ทำบุญกุศลไม่มีกำลังไม่มีใครมาทำบุญให้ มันก็จะไม่มีกำลังไปไหน มันก็จะวนเวียนทำกิจกรรมเดิมที่มันเคยเดินรถชนตายหรือว่าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้น
ครับ อือหือ
เพราะฉะนั้นอย่างในเคสแรกที่เขาเจอที่สนามกีฬาร้าง
ครับ
ซึ่งปกติที่ไหนที่เป็นที่ร้างเนี่ยมันเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนพวกผีมันจะชอบไปอยู่อยู่แล้ว เพราะมันไม่ไม่มีความวุ่นวายของพลังงาน
อืม ครับ
พวกนี้ก็จะไปรวมกันอยู่ เพราะฉะนั้นที่แรกที่เขาเจอเนี่ยก็คือแสดงว่าอาจจะเป็นคนเร่ร่อนคนอะไรที่มาตายอยู่แถวนั้น แล้วเขาก็วนไปวนมา แล้วคนนี้บังเอิญแบบ
อืม
จิตมันเบาๆพอดีพอดีแล้วไปไปเห็นเข้า
ครับ
เพราะในกรณีนี้เหมือนเขาเดินผ่านไปไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไร ก็คือแค่คือต้องบอกแล้วเคสนี้เขาไม่ได้มาหลอก
ใช่ ครับ
เขาแค่ทำกิจกรรมเดิมของเขาวนๆ
อืม
แล้วไอ้เนี่ยบังเอิญไปเห็นพอดีแต่ที่น่ากลัวตรงที่ว่าถ้าไอ้คนบังเอิญเห็นแล้วตกใจ
ครับ
อืมแล้ว
อาจจะลดความหรืออุบัติเหตุได้อันนี้อันนี้ต้องระวัง
ใช่ขับรถอยู่เนี่ย
แต่จริงๆก็ต้องบอกเคสนี้คือถ้าเกิดใครเห็นผี มันก็อย่างเงี้ยแหละ เหมือนคนเดินไปเดินมาปกติไม่ค่อยมีอะไรน่าสงสารด้วยซ้ำก็คือแสดงว่ามันไปไหนไม่ได้
อืม ครับ
เราควรจะต้องสวดมนต์หรือแผ่บุญบุญให้กับเขาอะไรประมาณนี้
อ่า ครับ
แล้วทำไมเขาต้องไปอยู่กับคนนั้นเท่านั้นอยู่กับคุณบิน
อ๋อนั่นผีผู้หญิง
ทีเนี้ย ของบิลเนี่ยมัน คือในเรื่องมันไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนว่ามาตอนไหนอยู่ดี
ครับ
ครับ
ก็เจอเลย ทีนี้ถามว่าถ้าจะเป็นไปได้เท่าที่เกิดเท่าเท่าที่ฟังเราต้องลองย้อนกลับไปดูว่าก่อนหน้าที่บิวจะมาถ่ายกองเนี้ยมันเคยมีใครเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
อืม อืม
ถ้าไม่เคยมีมาก่อนก็แสดงว่ามันน่าจะเริ่มมาเจอที่กองนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมสมมุติว่าถ้าเขาเริ่มมาเจอที่กองนี้มันจะมายังไง
อืม
กรณีแรกที่มาได้ก็คือมากับตอนที่ไปสนามกีฬาร้างนั่นแหละ
ครับ
ตอนที่น้องสาวผิวปากหรืออะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นบิวก็เป็นไปได้ว่าบิวอาจจะได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเฮ้ยอะไรอะ
อ่า
เราอย่าลืมว่าพวกผีพวกนี้เขามีกำลังน้อย จะไม่เหมือนที่อาจารย์ในเรื่องที่บอกกำลังเยอะนี่ไม่ใช่กำลังเยอะนี่คือกำลังน้อย
อืม ครับ
คือเขาไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นพวกนี้ ไม่มีกำลังแม้แต่จะ ไปไหนด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องรอเกาะไป
อืม
รอคนผ่านมารอรถผ่านมากระโดดขึ้นรถเกาะไปถึงจะไปได้ และมันก็ไม่ได้ไปได้ง่ายๆ เพราะมันไม่ใช่ว่าจะขึ้นรถคนทั่วไปได้ เพราะบางรถเขามีพระบางคนเขาสวดมนต์ห้อยพระ
ครับ
แต่ในกรณีอย่างน้องสาวหรืออะไรพวกนี้ การที่เขาคนโบราณเขาบอกว่าเวลาได้ยินอะไรอย่าผิวปากอย่าทักอย่าเรียกเนี่ยเพราะว่าการที่ไปทักเนี่ยแสดงว่าเราคอนเน็กพลังงานกับเขาแล้วคือเราเปิดให้เขามา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งมีเสียงอะไรในป่าเฮ้ยอะไรอ่ะก็คือผีมันมันกำลังอยู่แถวๆนั้นพอปึ๊กมันก็อาศัยจังหวะนั้นนะเกาะเราได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างบิวอ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนขับรถอาจจะได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็เฮ้ยอะไรอ่ะเสร็จแล้วก็ไอ้พวกที่เร่ร่อนอยู่แถวนั้นนะก็เกาะ
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่มันมีกำลังน้อยไงมันก็เลยเกาะอยู่อย่างนั้น <laughs> คือมันไปไหนไม่ได้มันก็เลยเกาะอยู่ให้เห็นอยู่อย่างนั้นคนก็เลยเห็นว่าเขาตามรถของบิวมาตลอดเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะมีที่ทำให้เห็นว่ามันกำลังน้อยก็คือแค่คนเอาพระมาให้บิวใส่ในรถพี่แกก็หายไปเลย
อืม ครับ หายไปเลย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นระดับสูงที่แบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นอะไรพวกนี้เจอพระมันไม่ถอยหรอก
อืม
เพราะมันตามกันมานานเพราะฉะนั้นอันนี้คงจะแบบไปทักอะไรมาแล้วที่บอกว่ามันปวดไหล่ปวดคออย่างที่ผมเคยบอกคือถ้าพวกที่มีพลังงานไม่ดีมาเกาะเรามันก็จะกินธาตุอ่อนๆของเรา
ครับ อืม
ทำให้รู้สึกไม่สบายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของผีเร่ร่อนมากกว่า
ครับ อือฮึ
แล้วเวลาเกาะอย่างนี้สมมุติว่าเราแผ่บุญแผ่กุศลเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่โดนกินธาตุไหมครับ
ใช่เพราะ
แผ่ให้เขาอ่ะ
พอแผ่ปุ๊บเขาก็จะมีกำลังพอที่ไม่ต้องมาเกาะเราแล้วไงเขาก็จะอนุโมทนามีกำลังทีนี้เขาก็อยู่ของเขาได้แล้วเขาก็จะมีกำลังดีขึ้นทีนี้จะเปลี่ยนจากการกินธาตุเป็นมาช่วยเราแทน
อ๋อครับ อืมเป็นเปลี่ยนเป็นพลังงานแบตเตอรี่เสริม
แต่ใน ที่ดีที่ดีมาช่วยเราแทนแต่ในทีนี้ในเคสของบิวรู้สึกว่าเขาไม่ห้อยพระไม่ได้มีพระไม่อะไรเลยซึ่งอย่างที่ผมบอกเสมอคืออันนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นคือคนชอบบอกว่าเฮ้ยพระอยู่ในใจ
ใช่
อืมพระอยู่ในใจได้ไหมครับ
ถามว่าคุณมีพระอยู่ในใจตลอดเวลาหรือเปล่ามันไม่ใช่อ่ะส่วนใหญ่ก็เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรบ้างขนาดเราห้อยพระอยู่ข้างนอกเนี่ยบางครั้งยังนึกถึงพระไม่ออกเลยแล้วบอกมีพระอยู่ในใจเนี่ยมันโม้แล้วเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงได้ให้มีพระไว้ข้างนอกก่อนอย่างน้อยมันโดนตัวเราก็ระลึกขึ้นมาได้ซะหน่อย
อืม ครับ
หรือถ้ามีเหตุอะไรขึ้นมาครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานพลังงานเอาไว้มันก็ช่วยป้องกันได้ในเบื้องต้น
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับคนทั่วไปเนี่ยยังไงผมก็แนะนำว่ามีสักนิดหน่อยไม่ต้องเยอะองค์เดียวห้อยพอให้เรามีระลึกถึงพระอยู่เสมอเป็นเครื่องกรรมฐานได้ด้วยเป็นเครื่องป้องกันตัวได้ด้วยเป็นเครื่องระลึกถึงบุญได้ด้วยแล้วมันก็ไม่ได้หนักไม่ได้เสียหายอะไรก็ก็ควรจะเก็บบูชาเอาไว้
ครับผม
เอาแล้วอย่างเคสที่ว่าเวลาสมมุติไปสามคนเข้าป่าหรือไปเที่ยวต่างๆเนี่ยไอ้กรณีที่คนเอ่อผีอะจะมาจับคนนั้นนะครับมันมันเกิดจากกรณีไหนเพราะว่าสามคนแต่คนอื่นไม่เห็นสมมุตินะฮะสมมุติว่าไปสามคนแล้วกลับมาเนี่ยผีไปเกาะคนเดียวนะฮะหรือว่าคนอื่นใส่พระกันหมด
อ่า ก็มีหลายๆเคสคือหนึ่งอาจจะเป็นคนเดียวที่ไม่ใส่พระ
ครับ
สองคนนั้นอาจจะไปเป็นคนทักเป็นคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยคนไหนคนแรกก็ไปตรงนั้นสามคือคนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับไอ้ผีตัวนั้นโดยเฉพาะ
อืม
อืม
บางครั้งตรงนั้นเราไม่เคยไปหรอกแต่ในอดีตชาติเราอาจจะเคยไปมีความเกี่ยวข้องพอมามันก็มาหาคนนี้ก็ได้หรือบางครั้งจริงๆมันไปทั้งสามคนมีหมดแหละแต่ว่าคนทั่วไปเห็นแค่คนเดียว
ครับ
การเห็นไม่เสมอกันก็มี
อือฮึ
จะมีไหมฮะแบบเพื่อนไปกันสามคนแล้วเราอ่ะเป็นคนเห็นเห็นผีมากับเพื่อน แต่ไม่มีใครเห็นเลย ซึ่งแม้แต่คนที่ที่ผีเกาะเนี่ยก็ไม่เห็นตัวเองแต่เราเนี่ยไปเห็นเท่านั้นเลยคนอื่นก็ไม่เห็น
ได้ส่วนใหญ่ไอ้คนที่เกาะไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันแฝงอยู่แต่อย่างพวกเราคือบางครั้งเราเดินไปเพลินๆเราสวดมนต์เราใจเบาๆเนี่ยเราจะเห็น
ครับ แต่เราเห็นแค่คนเดียวนะฮะบอกให้เพื่อนอีกคนนึงเฮ้ยคุณเห็นไหมไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยมันเคสแบบนี้คืออะไรฮะ
ได้เพราะว่า คือคนทั่วไปเขาไม่ได้ฝึกให้จิตเบาเพราะฉะนั้นต่อให้ไปชี้ว่ามันมีผีอยู่ตรงนี้จริงๆเขาก็มองไม่เห็นแต่ถ้าเกิดจังหวะที่จิตเราเบาๆเพลินๆพอดีเนี่ยมันจะ เห็นได้เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราเห็นอาจจะเป็นแวบหนึ่งที่แบบจิตเราเพลินๆพอดี
ครับ
หรือว่าเป็นจังหวะที่มันเข้าล็อกที่การจูนพลังงานหรือผีตัวนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเราบ้างก็จะจูนพลังงานหากันได้ง่ายขึ้นก็ได้
แล้วที่คนกลัวส่วนใหญ่คืออะไรไหมฮะ
ครับ
กระโดดผีกระโดดเกาะเกาะจากน้าเอสเสร็จกระโดดมาผมเห็นปุ๊บเฮ้ยร้อยเดี๋ยวนั่งรถด้วยกันเนี่ยกลับบ้านไปวูบแล้วเฮ้ยกระโดดเหมือนเหาเลยอะฮะ
อืม อืม
กระโดดมาใส่ตัวเราแทนมันเป็นไปได้ไหมฮะอย่างนั้น
ครับ
ได้อย่างนั้นได้
อ๋อเป็นเหมือนในหนังผีเลยที่แบบ
ก็เราก็ไปทักไงมันก็สามารถที่จะพอทักปุ๊บพลังงานมันเชื่อมกันก็ไปได้แต่อย่างที่บอกคือมันไม่น่ากลัวเพราะผีพวกนี้คือมันไม่มีพลังงานเลยมาถึงได้มาเกาะเราเราก็
อ๋อ ครับ
อืม
แค่สวดมนต์แผ่บุญให้เขาก็จบแล้วเป็นการช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถไปไหนเนี่ย คือมันมีคนตายข้างทางเยอะแยะไปหมดทั้งคนทั้งสัตว์แล้วก็สวดมนต์แผ่บุญไปเรื่อยๆการเดินทางเราก็ปลอดภัยด้วยผีเขาก็ดูแลคุ้มครองเราด้วยอุบัติเหตุก็ไม่มีด้วยก็มีสติมากขึ้น
ครับ อันนี้ผมถามแบบนอกเรื่องเชิงตลกนิดหน่อยแต่ว่าเป็นตลกร้ายได้อะ
ครับ
สมมุติว่าผมผีเกาะนายเอสเห็นผมอธิษฐานเอออย่าอย่าเกาะผมเลยนะ
ครับ
อ่าเกาะนายเอสแทน
อืม
เพราะว่าบางคนอันนี้อันในในในแง่เรื่องจริง อาจจะเข้าใจว่าถ้าบอกให้ผีไปเนี่ยผีอาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าบอกเจาะเป้าเป้าหมายต่อไป
บอกเป้าหมาย
หา
อ่ะเกาะอาจารย์รอบทิศเลยเพราะว่าทำบุญบ่อย
หาเป้าให้
เนี่ย เขาจะไปตามที่เราบอกไหมฮะ
มันก็เหมือนกับเขามาอาศัยอยู่บ้านเราชั่วคราวแล้วเราบอกเฮ้ยไปอยู่บ้านอื่น
เออ
มันก็
บ้านนี้ดีกว่า
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอีกอะว่าเขาอยากจะไปไหมถ้าเกิดเขาไปดูบ้านนั้นแล้วบ้านนั้นปิดประตูไม่ให้เข้าเพราะเราห้อยพระอยู่มันก็ไปไม่ได้หรือปองไปดูบ้านนั้นบ้านนั้นมันจนกว่าเราคือบ้านนั้นไม่เคยทำบุญอะไรเลยมันก็ไม่ไปมันก็ก่อนมาก่อนเหมือนเดิมชี้เป้าไม่ได้
ครับ ครับ อืม ก็กลับมาก่อเหมือนเดิม เฮ้ย แล้วสมมุติว่าเอออย่างที่บอกว่ามันเหมือนเปิดโหมดนะฮะไปบอกลับ เกิดไปทักหรืออะไรกลับไปอ่ะแล้วเราปิดโหมดเหมือนมือถือครับปิดบลูทูธ เออช่วงนี้ เออไม่รับแล้วนะอย่าอย่ามาเกาะเลยปิดอย่างนี้เขาก็จะหลุดไปไหมฮะ
ไม่
เฮ้ยอย่างนี้ก็เกิดรับได้แต่ว่าไม่ยอมไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาคือไปรับแล้วไม่รู้ตัวไง
อืม
แล้วก็ไปเรื่อยเลยทีนี้แล้วเราก็ไม่ทำบุญด้วยไม่สวดมนต์ด้วยเขาก็ไม่ได้ปรับสักทีเขาก็เกาะอยู่อย่างนั้นแหละเพราะเขาไม่มีกำลัง
อืม
บางทีก็พอเราไปเข้าบ้านปุ๊บเขาก็อาจจะไม่เกาะเราโดยตรงก็จะไปเกาะอยู่ตามจุดต่างๆของบ้านบ้างไปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มี
แล้วถ้าเขากินธาตุเราไปเราจะมีวิธีแก้ยังไงครับเพื่อนเห็นว่าเอ้ยหน้าซ้อนสลับไปเหมือนในที่บอก
อืม
คือถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ย เขาจะกินอ่อนๆคือทำให้เรารู้สึก ไม่มีแรงรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าอยู่หลายๆปีมีโอกาสเป็นมะเร็ง
อืม
อืม
พวกมะเร็งหรือพวกอะไรนี่คือลักษณะของการกินธาตุมันจะทำให้ธาตุเราเกิดความแปรปรวนแล้วทำให้เกิดลักษณะเนื้องอกหรืออะไรพวกนี้ได้แต่ถ้าเกิด
อย่างนี้เราต้องทำยังไงครับวิธีแก้
คือจริงๆอะมันง่ายมากเราสวดมนต์และแผ่บุญให้เขาก็ไปแล้ว
อ๋อก็คือแผ่ไป
เขาก็ไปแล้วแต่ว่าถ้าเขากินมานานเนี่ยบางทีมันมีผลค้างในธาตุ เราก็ต้องอธิษฐานน้ำมนต์อาบกินสักพักหนึ่งเพื่อล้างธาตุด้วยก็ใช้ได้ถ้าเป็นผีพวกนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นผีที่ถูกส่งมาโดยเฉพาะ
อืม
พวกผีที่มากับน้ำมันพรายเล่นคุณไสยพวกนี้อันตรายกว่าเพราะว่ามันมีจิตอาฆาตหรือจิตสั่งโดยตรงว่าให้เล่นงานอันนี้จะแรงกว่า
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งปัจจุบันก็หายากแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ก็มีแต่ไม่เยอะหรอกน้อยน้อยน้อยมาก
อืม
ก็ยังมีได้ข่าวอยู่ยังมีเรื่อง
ยังมีบ้าง
เรา
เล่ากันอยู่เรื่องพวกนี้ยังมีอยู่ตลอดเลยืนะครับก็น่ากลัว
อ ม
นะฮะก็เอาเป็นว่า <coughs> สรุปแล้วกันนะครับว่าตกลงกองถ่ายนี้ก็ไม่ได้มีผีดุอย่างชื่อเรื่องเลย
อ่าไม่น่าจะดุน่าจะเป็นผีที่น่าสงสารเลยนะ
<laughs> นะฮะไม่ได้มีผีดุเลยนะครับก็
ผีอาจจะดุเสียงดังอะไรเงี้ย
นะ <laughs> นะครับเพราะว่าไปไปกวนเขาอะนะเขาอยู่ใน
ครับ
เออ
ที่เงียบๆของเขาก็เลยมาปรากฏกายให้เห็นหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเรื่องเล่าใน The Ghost Radio นะครับที่เราเอามาวิเคราะห์ในมุมมองของเรานะครับใครที่ไปฟังเรื่องไหนแล้วอยากรู้กรณีว่าถ้าผีแบบเนี้ย จะรับมืออะไรยังไงหรือว่าจะจะเอามาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU ก็แนะนำมาได้นะครับเราก็จะไปเลือกเอาตอนที่หลายๆคนทักมาเนี่ยมามาเล่าสู่กันฟังตรงนี้นะครับ อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณตอนใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็วันเสาร์สามทุ่มอาจารย์ live streaming นะครับให้ดาวกันเยอะๆนะครับหรือว่าสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับในแฟนเพจนะครับและก็จะนำเอาเทปสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวันพุธหรือว่าเอ้ยไม่ได้ดูวันเสาร์หรือว่าบางทีนอนนอนนอนดึกไม่ได้ เพราะเราไลฟ์ยาวตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสามนะครับ
โอ้
ไม่ถึงขนาดนั้น
ถึงไหมฮะเอาไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
แค่ห้าทุ่มก็จะแย่แล้วล่ะ
นะครับก็ใครที่แบบโอ้ยเขานอนตั้งแต่หัวค่ำมาดู rerun ได้เลยนะครับทุกวันพุธเราจะเอาเทปต่างๆมา
อ่า
rerun ทยอย rerun นะครับที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ สนับสนุนพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อซื้อยืดสั่งซื้อเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับทั้งสองรุ่นที่เราเคยผลิตออกไปนะครับดูรูปได้ในในแฟนเพจได้เลยนะครับรวมทั้งสนับสนุนโดยการเป็นสปอนเซอร์ได้เลยนะครับ เรื่องต่อไปเราจะคุยเรื่องอะไรต่อเกี่ยวกับผีอะไรแบบไหนติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ